ปีหกสามที่ผ่านมานี่
อา
ใช่
สามล้าน
สามล้าน
ขึ้นมาเป็นอีกเท่าตัวเลยนะ โอ้โฮ
ตอนแรกไม่ค่อยเชื่อพอเราพอได้ลองใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องเอ้ยมันก็ดีอ่ะ
อืม
ดีตอบโจทย์ลดต้นทุนได้มันฟื้นฟูสภาพได้เร็วขึ้น
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องผู้รักการเกษตรวันนี้ครับผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลของการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานที่นี่ครับบ้านสตอใหญ่ตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีมาพร้อมกับท่านหญิงเกษตรรองธิตาลีหอมจันทร์สวัสดีครับท่านหญิงเกษตรครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหและเกษตรกรทั้งสองท่านนะครับ
ครับ นี่ครับ
นี่ก็ที่ปรึกษาเกษตรและนั่นคือเกษตรกรผู้มาวันนี้ท่านนี้ครับเป็นใครนั้นช่วยแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รู้จักด้วยครับ
ค่ะ
ผมมีนามชื่อเล่นว่าตุ้งชื่อจริงชื่อลุงนิรันดร์สิงห์ขอนที่นี่ตำบลตกพรมอำเภอขลุงจันทบุรีบ้านสตอใหญ่ครับ
ถามว่ามาวันนี้รู้ว่าพี่ตุ้งเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่รักการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนและที่สำคัญท่านใช้มาถึงเป็นระยะเวลาห้าปีแล้วใช้มาต่อเนื่องด้วยวันนี้เป็นอย่างไรผมจะถามคำถามแรกกับท่านครับ
อืม
ครับ
พี่ตุ้งครับที่นี่พี่ตุ้งมีการปลูกทุเรียนเนี่ยกี่ไร่ครับ
ประมาณสิบกว่าไร่ครับสิบสี่ไร่ได้
สิบสี่ไร่
อืม
ครับ
กี่กี่กี่ต้นครับเนี่ย
ประมาณสามร้อยกว่าต้น
สามร้อยกว่าต้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีหลักๆเลยก็คือหมอนทองรองลงมาก็จะเป็นกันยาวกันยาวแล้วก็พวงมณีนกหยิบ
นกหยิบนี่ก็ลูกมันต่างยังไงครับกับทุเรียนอย่างอื่น
มันจะคล้ายๆหมอนทรงคล้ายๆหมอนแต่หนามจะละเอียดกว่าแล้วอายุการเก็บเกี่ยวมันจะมันจะไวกว่าหมอน
ใช่
ทุเรียนนี่อายุเท่าไหร่ครับที่ปลูกเนี่ย
สามสิบกว่าปีลงมาจนถึงอายุสองปีหนึ่งปี
อืม
ตอนก่อนจะรู้จักนะนะฮะก่อนจะรู้จักคู่หูเนี่ยตอนนั้นเป็นไงบ้าง
อืม
การเพราะว่ามันสามสิบปีก็มีอ่ะ
อืม
มันหลากหลายมากเลย
แต่ก่อนต้นทุนมันก็มันก็เยอะอะทั้งยาลา
ต้นไหม? อืม
ยาขแมง
อืม
แต่พอมาหลังๆนี่แต่มารู้จักคู่หูก็ลดต้นทุนเรื่องยาลาไปได้ปี
อ๋อ
มา
นี้ปีนี้ไม่ได้ฉีดยาลาเลย
เออใครให้รู้จักใคร
ป้าน้องครับป้าน้องคนนี้
ตอนที่มาเห็นสวนเขาเมื่อห้าปีที่แล้วน่ะ
อืม อืม
มันเป็นอย่างไรถึงเจ๊น้อง
อืม
โอ้โทรมมากเลย
<laughs>
<laughs>
ใช่โทรม
มันจริงเหรอครับพี่ตุ้ง
โทรม
โทรมครับมันก็โทรมกว่านี้เยอะ
อา อา
โทรมจริงๆเหมือนจะตายอ่ะแล้วใบเหลืองๆมากเลยมัน
โทรม
เออ
เป็นราเหลืองราดำเยอะแล้วก็ต้นเป็นยอดไม้กวาดเยอะ
อา
แล้วก็ไม่งามอย่างนี้
แต่ก่อนแต่ก่อนใช้ยาลาใช้ยาลาทุกปีเลย
อา
อืม
ครับตอนนี้พยายามค่อยๆปรับตัวปรับตัวลดต้นทุน
แล้วตอนนั้นน่ะ เมื่อก่อนห้าปีนั้นน่ะเราได้ผลผลิตสามร้อยต้นสิบไร่เนี่ยมันเท่าไหร่ครับ
แต่ก่อนได้ไม่ถึงล้านหรอกประมาณแปดแสนกว่าบาทตอนนี้มันก็ทยอยมีขึ้นเรื่อยๆ
ปีหกสามที่ผ่านมานี่
อา
ใช่
สามล้าน
สามล้าน
ขึ้นมาเป็นอีกเท่าตัวเลยนะ โอ้โฮ
ตอนแรกมันก็เชื่อพอเราพอได้ลองใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องเอ้ยมันก็ดีอ่ะ
อืม
ดีตอบโจทย์ลดต้นทุนได้มันฟื้นฟูสภาพได้เร็วขึ้นฉีดใบแล้วฉีดต้นฉีดลงดินด้วยให้มันกินมันจะช่วยช่วยในเรื่องการแตกใบอ่อนได้เร็วขึ้นแล้วก็ฉีดเร่งใบอ่อนก็ทำให้ใบแก่เร็วขึ้น
จากวันฉีดวันแรกอะเราเลยเห็นผลกี่วัน
อาทิตย์นึงอาทิตย์นึงถึงสิบวันนะ
อืม
ตอนนั้นเห็นบอกว่าโทรมนั่นและโรคโรคล่ะครับมันโรคอะไรบ้าง
หลักๆเลยมันก็เป็นโรคราสีชมพูอ่ะแต่ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์ได้อ่ะ
แล้วตอนนั้นเราใช้สารเคมีในการฆ่าเชื้อราสีชมพูนี่ยังไง
แต่ก่อนฉีดบ่อยมากเป็นสิบสิบถังเลยต่อปี
ครับ
พอมาปีนี้ไม่ใช่เลย
ไม่ใช้นี่เพราะ
ก็มั่นใจ ครับ
ที่เห็นเนี่ย เราก็เดินดูเมื่อกี้เราเดินดูเราเห็นว่าเออก็ดกอยู่นะคะ
อ่า ครับ
แต่นี้
ครับ
คาดว่าปีนี้ประมาณเท่าไหร่
เกือบเกือบห้าล้านถึงห้าล้านเนี่ย
หลักหลักห้า
อืม
สองสองแปลงรวมกัน
ขึ้น
ปีนี้เจอภัยธรรมชาติบ้างหรือยังตอนนี้ที่ผ่านมา
ก็มีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย
แล้วมีผลกระทบอะไรบ้างปะคะ
ฉีกไปประมาณสามสี่ลูกได้ครับ
อ๋อสามสี่ลูก <laughs> ไม่เป็นไรอ่า
ถ้าท่านได้ยิน
แล้วก็
ก็ไป
เสียงอยู่ขนาดนี้มันจะมีเสียงการมีจุดประทัดมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ยิง
จุดประทัดไล่ลม
ไล่ลมใช่ไหมครับ
ครับเป็นธรรมชาติแถบนี้ก็จะจุดกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
เมื่อความมั่นใจของพี่ตุ้งขนาดนี้นะครับได้บอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนและที่สำคัญครับ
ค่ะ
เขาสามารถเพิ่มผลผลิตได้แต่ละปีละปีนั่นคือความมั่นใจที่สำคัญท่านอย่าลืมนะครับ ใช้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
และที่สำคัญเมื่อใช้ต่อเนื่องแล้ว
ค่ะ
มันจะลดต้นทุนได้
ก็ไม่ต้องเชื่อเรา
ครับ
ครับ
ไม่ต้องเชื่อเราทั้งสี่เลยนะคะเพราะว่าให้ต้นไม้เป็นคนตอบดีกว่า
ครับ
ลองใช้ค่ะ แล้วก็ให้ต้นไม้เป็นคนบอกเองว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเจ้าของสวนนะ
ขอขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับพี่ตุ้งเป็นอย่าง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สูงครับนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้ให้ความรู้และเป็นพลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั่วประเทศครับว่าคู่หูมหัศจรรย์นั้นช่วยท่านได้จริงๆที่สำคัญเมื่อช่วยแล้วท่านอย่าลืมบอกต่อนะครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตรนะครับมาเยี่ยมสวนที่นี่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเพื่อจะไปติดตามผลและนำมาบอกว่าใครใช้แล้วเกิดผลอย่างไรกับคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เวิร์คแพนใช้
แพนใช้แล้วดี
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วรวย
รวย
ช่วยปลดห
ช่วย
นี
นี้
่